และคุณผู้ชมเห็น สองสาม วันที่ผ่านมานะคะจังหวัดภูเก็ตเนี่ยก็ถือว่าแบบหลายคนไม่ได้คาดคิดว่ามันจะมีสถานการณ์น้ำท่วมเกิดขึ้น
ค่ะ
แล้วก็น้ำก็ระบายไม่ทันณตอนนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
สถานการณ์นะคะน้ำท่วมบริเวณภายในตัวเมืองภูเก็ต แล้วก็ตำบลต่างๆหลายจุดนะคะของจังหวัดภูเก็ตเองเนี่ยซึ่งขณะนี้สถานการณ์น้ำเริ่มคลี่คลาย
ค่ะ
แต่ว่าเหลือพื้นที่ที่รับน้ำบางจุดเท่านั้นนะคะที่ยังคงมีน้ำท่วมขัง ซึ่งหลายส่วนหลายหน่วยงานค่ะระดมสรรพกำลังนะคะเข้าไปดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน
ค่ะ
ล่าสุดเองค่ะเจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สิบแปด ภูเก็ตนะคะ
ค่ะ
และกำลังพลนะคะซึ่งเป็นกำลังพลทหารกองทัพบกค่ะเร่งช่วยเหลือในอีกส่วนหนึ่งเรื่องของสะพานนะคะเพราะว่าถูกตัดขาดก็ได้มีการจัดตั้งสะพานชั่วคราวนะคะเพื่อสร้างให้พี่น้องประชาชนได้สัญจรไปมาค่ะหลังจากถูกน้ำกัดเซาะตัดขาดคาดว่าจะไม่เกินสามวันพี่น้องประชาชนสามารถใช้สัญจรได้ไปติดตามได้จากรายงานค่ะ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต สิบแปด ภูเก็ต พร้อมด้วยกำลังพลทหารจากกองทัพบกได้เร่งกันช่วยติดตั้งสะพานแบริ่งคลองบางเหนียวดำถนนซอยอารีอุปถัมภ์หมู่ที่สามตำบลศรีสุนทรอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตซึ่งถูกกระแสน้ำไหลกัดเซาะพังจนได้รับความเสียหายระยะทางความยาวกว่า สามสิบ เมตรส่งผลให้ประชาชนกว่าสี่หลังคาเรือนไม่สามารถที่จะใช้เส้นทางสัญจรได้ตามปกติล่าสุดนายณรงค์ วุ่นซิ้วผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตได้ประสานไปยังกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยขอรับสนับสนุนสะพานแบริ่งไปติดตั้งเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนจนกว่าจะมีการซ่อมแซมหรือว่าก่อสร้างสะพานขึ้นมาใหม่
จากการที่ได้พูดคุยกับพี่น้องที่อยู่ข้างบนเนี่ยครับทราบว่าทุกส่วนส่วนราชการบ้างพี่น้องประชาชนบ้างได้นำอาหารมาให้นำ อะไรต่างๆมาให้อยู่ครับก็ ไม่ไม่ลำบากในการที่การดำรงชีพเพียงแต่ว่าลำบากในเรื่องการออกเข้าออกอย่างนั้นแค่นั้นเองครับ ซึ่งก็อดทนอีกสักสองสามวันเมื่อสะพานที่ทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย มาสร้างให้นี้เสร็จก็ จะทุเลาไปได้มากทีเดียวครับ
ด้านนายชวลิตนิธรรัตน์ผู้อำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต สิบแปด กล่าวว่าสะพานแห่งนี้เป็นสะพานที่ชาวบ้านได้ก่อสร้างขึ้นมาเองเพื่อใช้ในการสัญจรภายในซอยและใช้มาเป็นระยะเวลานานเมื่อถูกกระแสน้ำไหลกัดเซาะพังเสียหายซึ่งจากการสำรวจต้องใช้เวลาในการสร้างสะพานแบริ่งที่มีความยาวประมาณ สิบแปด เมตร มีความกว้าง สาม เมตรซึ่งการดำเนินการจะต้องใช้ระยะเวลาประมาณ สาม วันเพราะต้องลำเลียงขนย้ายชิ้นส่วนต่างๆและมีชิ้นส่วนที่เป็นคานเหล็กและแผ่นเหล็กที่มีน้ำหนักต่อชิ้นกว่า หนึ่งร้อย กิโลกรัมจึงต้องใช้เครื่องจักรและใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างมากหากมีการติดตั้งแล้วเสร็จประชาชนก็สามารถที่จะใช้สัญจรได้เดินทางไปประกอบอาชีพหรือใช้ชีวิตได้ตามปกติส่วนการแก้ไขปัญหาในระยะยาวนั้นได้เสนอให้ทางเทศบาลตำบลศรีสุนทรดำเนินการตั้งงบประมาณซ่อมแซมหรือก่อสร้างสะพานข้ามคลองขึ้นมาใหม่ทีมข่าว เอ็น บี ที ภาคใต้รายงานจากจังหวัดภูเก็ต
ค่ะ ได้เห็นพลังความร่วมมือนะคะ ร่วมแรงร่วมใจค่ะ
ค่ะ
ทั้งภาคส่วนที่เป็นภาครัฐที่เป็นหน่วยงานหลัก และหน่วยงานย่อยเข้ามาเสริมนะคะทำให้พี่น้องประชาชนจะได้ใช้ชีวิตหรือว่าใช้ถนนสัญจรได้อย่างปกตินะคะ
ค่ะ
เพราะว่าช่วงหน้าฝนเนี่ยปกติก็ลำบากอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วไปเจอน้ำท่วมอีกถนนถูกตัดขาดอีกนะคะ ถ้าว่าหน่วยงานภาครัฐไม่เข้าไปดูแลโดยเร็วเนี่ยพี่น้องประชาชนเดือดร้อนแน่นอนเลย
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ